สวัสดีฟ้าใส วันนี้ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสามสิบห้า ลุงหมอเดินทางไปวัดพระธรรมกาย ลุงหมอขายของเสร็จก็ประมาณสี่ทุ่ม เก็บของเสร็จ ออกจากประจวบห้าทุ่ม ตอนนี้อยู่ปั๊มไอ้เท่งที่เพชรบุรี จะนอนพักนอนหลับก่อน แล้วก็จะเดินทางไปวัดพระธรรมกาย เพื่อมุทิตามหาปริญญาธรรม เก้าประโยค ทั่วประเทศไทยที่วัดพระธรรมกาย แล้วก็มีการทอดพระป่า สองพัน วัด ซึ่งฟ้าใส ยายแก้ว แล้วก็แม่หญิงก็ได้ร่วมบุญมา ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆในถ้าเราตักบาตรพระทุกวันเนี่ย เราก็ตักบาตรหนึ่งปีตักบาตรได้แค่ สามร้อย ประมาณ สามร้อยหกสิบรูปนะ แต่ว่าวันนี้วันพรุ่งนี้ ถวายสังฆทาน มุทิตาประเรียนธรรมประโยค แล้วก็มีพระเถระ สองพัน วัด มหาเถระ พระมหาเถระมาร่วมงาน เท่ากับว่าเราได้ตักบาตร สาม ประมาณสี่ สี่ห้า ยี่สิบ ประมาณห้าปีเลยฟ้าใส ประมาณห้าปีเลยนะ สี่สาม สี่สี่สิบหก สี่เจ็ด ประมาณห้าหกปีเลย ประมาณห้าปีนะครับ ประมาณห้าปี ตักบาตร ถวายสังฆทานแค่วันเดียวของพวกเนี้ย เหมือนเราตักบาตรตื่นมาตักบาตรห้า ห้าปีเลยนะ บุญใหญ่มากถวายสังฆทานนะ แล้วก็โดยเฉพาะทำบุญที่วัดธรรมกายนะ หลวงปู่ หลวงพ่อคุณยายเนี่ย ท่านปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็มีวิชาธรรมกาย สำคัญนะตรงนี้วิชาธรรมกาย บุญเนี่ยเราจะได้บุญเยอะเยอะมากๆนะ เบื้องหลังของความสุขความสำเร็จของมนุษย์เราไม่มีอะไรเลย มีแค่บุญกับบาปในตัวนะ ใครสั่งสมบุญมาก บุญก็เหมือนกับ น้ำอ่ะ เหมือนเราตัวเราเหมือนเรือนะ บาปก็เหมือนตออยู่ใต้ใต้น้ำ ถ้าเรามีบุญน้ำก็เยอะ ตอก็ไม่ผุด เราก็ไม่เจอตอนะ แต่ว่าถ้าบุญเราหย่อนเมื่อไหร่เนี่ย ตอก็ผุด เราจะ อ่า พายเรือไปก็เจอแต่ตอนะ อืม นั่นแหละ จงอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต หมั่นทำทาน รักษาศีลให้ดี แล้วก็เจริญสมาธิภาวนา โอเค ลุงหมอเตรียมตัวเดินทางแล้ว จะหลับสักงีบ